ระบบเครือข่ายเบื้องต้น ซึ่งท่านจะต้องพอทราบบ้างว่าคำว่า IP address คืออะไรนะคะ IP address ก็เป็นตัวเลขที่แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มใช่ไหมคะ แล้วก็มีจุดคั่นนะคะ IP address เนี่ยพวก DNS Gateway Subnet Mask คืออะไรนะคะ Proxy คืออะไรเงี้ยนะคะ คงจะไม่ต้องถึงขั้นจำความหมายคำต่อคำมานะคะ เพียงแต่ว่าพอให้ทราบว่าแต่ละอันน่ะเขาใช้สำหรับการทำงานยังไงนะคะ ก็คือ เหมือนรู้หน้าที่เขาหรือว่ารู้ว่าลักษณะของ หน้าตาออกมานี้ อย่างนี้เขาเรียกว่า IP address นะคะ ถ้ามีตัวเลขมา 4 กลุ่มปุ๊บ เรียกว่า IP address ถ้าเป็น 255.255.255.128 หรือจุด0หรือจุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามันขึ้นต้นด้วย 255 แปลว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นนะคะแล้วเริ่มมีเครื่องหมาย question mark เต็มห้องแล้วนะคะ อาการหนักแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้คือเรื่องของไม่เป็นไรค่ะ network ไม่เยอะถ้าท่านจำไม่ได้ก็มีไม่กี่ข้อนะคะ ค่ะ ทิ้งทิ้งไปซะนะคะ เรื่องของซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับพรบ นะคะ พรบ เรื่องว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 นะคะ ก็จะมีซอฟต์แวร์นะคะที่มีหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลนะคะ การจราจรทางคอมพิวเตอร์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวก ICT Housekeeper นะคะ หรือว่าอาจจะมีซอฟต์แวร์อื่นๆนะคะ ท่านก็ลองไปดูนะคะว่าซอฟต์แวร์ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวพรบนะคะ น่าจะมีอะไรบ้างที่ดังๆนะคะ ดิฉันยกตัวอย่างมาให้หนึ่งอันไปแล้วนะคะ อันอื่นๆท่านก็ลองไปอาจจะ search Google ดูนะคะว่าพรบ นะคะ ว่าด้วยการกระทำ ผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ อันนี้อาจจะเชื่อมโยงไปถึงวิชากฎหมายได้นิดหน่อยนะคะ ต่อไปในเรื่องของเทคนิคการใช้อีเมลนะคะ เทคนิคการใช้อีเมลเนี่ย เช่น to อันนี้เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ from to ก็คือถึงใครใช่ไหมคะ from to จากใคร cc คือ carbon copy ใช่ไหมคะ bcc คือ blind carbon copy attach คืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีข้อคำถามนะคะว่าในแต่ละส่วนของหัวเมลน่ะนะคะจะใช้งานแตกต่างกันยังไงนะคะ เว็บไซต์กระทรวงสาธารณสุข ถ้าเราเป็นคนกระทรวงสาธารณสุขแต่ไม่ทราบนี่ก็คงจะนะคะ ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นปกติชื่อเว็บไซต์นี่เขาจะเรียก URL ใช่ไหมคะ URL นะคะ แล้วก็ ข้อ 8 เป็นไวรัสคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งตัวไวรัสคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะมีเยอะแยะมากใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น worm เป็น spyware เป็น phishing เป็น อะไรต่างๆนะคะซึ่งท่านก็ลองไปดูนะคะว่า ไวรัสคอมพิวเตอร์มันมีกี่ประเภทอะไรบ้างยังไงนะคะอันนี้คงไม่ต้องลงลึกว่าแต่ละอันมันแบบทำลายเครื่องระดับไหนอะไรยังไงนะคะแพร่เชื้อยังไงนี่คงไม่ต้องนะคะแค่ทำความรู้จักกับไวรัสอย่างน้อยๆเวลาไปพูดคุยกับใครนะคะเขาจะได้ คุยในเรื่องเดียวกันภาษาเดียวกันว่าเจอ worm เนี่ยนะคะ worm ไม่ใช่ว่าเจอหนอนนะคะกระโดดหนีกันใหญ่ไม่ใช่นะคะ worm คือชื่อหนึ่งของไวรัสคอมพิวเตอร์ที่มีคุณสมบัติหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง ก็ลองดูนะคะ ทีนี้ก็จะมีเรื่องของ หน่วย ของขนาดข้อมูลนะคะเช่น ให้ท่านลองไปดูว่าอย่างกิกะไบต์เนี่ยมันเล็กกว่าเมกะไบต์หรือเปล่าหรือว่าใหญ่กว่าอะไรเงี้ยนะคะลองดูว่าเมกะไบต์กิกะไบต์เทราไบต์นะคะ การเรียงลำดับของข้อมูลซึ่งจริงๆก็คือคูณพันคูณพันคูณพันแล้วก็มีระดับของมันใช่ไหมคะจริงๆอันนี้เราเรียนตั้งแต่วิชา อะไรอะคณิตศาสตร์หรืออะไรสถิตินะคะซึ่งมีหน่วยของการวัดข้อมูลอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของ การกำหนดการต่อเชื่อมบนระบบอินเทอร์เน็ตซึ่งก็เกี่ยวข้องกับส่วนของการใช้ IP address DNS gateway เหมือนที่ดิฉันได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ กลไก ข้อ 11 เป็นกลไกของการทดสอบนะคะเป็นการป้อนอักษรเพื่อเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ท่านเคย เข้าไปใช้ เว็บบอร์ดหรือว่าเคยใช้สมัครอีเมลไหมคะพวก Hotmail อะค่ะที่เขาจะมีตัวอักษรยึกยือเพื่อที่จะให้เราคีย์เข้าไปนะคะอันนั้น ก็คือเป็นระบบหนึ่งนะคะก็จะมีระบบอื่นๆอีกใช่ไหมคะท่านก็ลองดูว่าระบบเนี้ย อาจจะเรียกว่าอะไรทำหน้าที่ยังไงนะคะก็ลองไปดูนะคะ ต่อไปในเรื่องของ โปรแกรมสำหรับใช้ในเครื่องแม่ข่ายนะคะก็คือแค่จะเป็นให้ท่านทราบว่าซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมที่ใช้กับเครื่องแม่ข่ายหรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์น่ะ นะคะPhotoshop ใช้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการบังคับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าก็จะน่าจะมีซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะคะว่าจะเป็น อะไรบ้างคะ ถ้าเป็นโปรแกรมฐานข้อมูลเช่น Microsoft SQL นะคะ MySQL อย่างนี้คือเป็นโปรแกรมเรื่องเกี่ยวกับการจัดการฐานข้อมูลบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น อะไรดีอะ เรื่องเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ mail server อาจจะเป็น Apache นะคะ เรื่องของการเขียนโปรแกรมอาจจะเป็น ASP.NET Server ใช่ไหมคะ Enterprise อาจจะเป็น PHP ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะคะถ้าเป็นพวก Flash พวก Dreamweaver พวกอะไรนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เป็นเครื่องของ Client หรือเครื่องที่ใช้ในการ ใช้งานในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล เพราะนั้นอันนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับเครื่องของเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะอันนี้เนี่ยท่านก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับซอฟต์แวร์บ้างว่าซอฟต์แวร์กลุ่มไหนใช้งานยังไงนะคะ ดิฉันพูดขึ้นมาว่าเป็น Flash นะคะ อย่างน้อยๆท่านต้องทราบว่า Flash เนี่ย ใช้ในการที่จะทำงานด้านไหน ด้านกราฟิกใช่ไหม หรือว่า Flash นี่เป็นซอฟต์แวร์ที่จะใช้บังคับ Handy Drive ไม่ใช่ เพราะว่า Handy Drive เรียกอีกอย่างว่า Flash Drive ใช่ไหมคะ ก็จะมี คำถามลวงท่านเยอะแยะไปหมดนะคะ อันนี้ท่านต้องแม่นนะคะ ถ้าท่านใดไม่แม่นนี่จะถูกลวงเนี่ยดิฉันคิดจุนะคะ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของ ต่อไปนะคะ การเรียงลำดับของข้อมูลนะคะ เนื่องจากว่าการข้อสอบของชุดนี้ดิฉันจะใช้ Microsoft Word นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีวิธีการเรียง ข้อมูลนะคะ ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าใน Microsoft Word สามารถทำการเรียงหรือว่า sort sort เนี่ยนะคะ ข้อมูลได้เรียงจากน้อยไปมากก็ได้ เรียงจากมากไปน้อยก็ได้ นะคะ อันนี้ท่านก็ลองไปซ้อมๆมือนิดนึงว่าวิธีการเรียงข้อมูลเนี่ย เรียงยังไงนะคะ เข้าที่เมนูไหนนะคะ มี option อะไรบ้างนะคะ ส่วนขยายของไฟล์ต่างๆ ในกรณีเกิดการจัดเก็บ นะคะจัดไฟล์ extension ท่านทราบไหมคะ คือ extension คือเวลาเรา save as ไปนะคะ มี save as ไปมันจะเป็น .doc .xls .xlsx .ppt pptx เนี่ยนะคะ ท่านก็ลองไปดูหน่อยว่าเวลา save as แล้วก็ไฟล์ type ข้างล่างที่เป็นไปได้ในการ จัดเก็บข้อมูลของ Microsoft Word Microsoft PowerPoint Microsoft Excel เป็นอะไรบ้างนะคะ ต่อไปเป็นการสะกดคำผิดนะคะ หน้า 35 นะคะ การสะกดและแก้ไขคำผิด ฟังก์ชันหลายฟังก์ชันที่เราไม่มีการใช้งานนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ก็คือดิฉันขออภัยที่ไม่ได้เลื่อนตัวสไลด์เลยนะคะ เพราะว่า ให้ท่านโฟกัสไปตามเอกสารนะคะ ก็เรื่องของการ สะกดแก้ไขคำผิดเนี่ยนะคะ ซึ่งมันจะมีวิธีการนะคะ กรณีที่เกิดคำผิดมันจะขึ้นอะไร ขึ้นเส้นหยักสีแดงสีเขียวว่ากันไปนะคะ แล้วก็วิธีการก็คือ สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ คลิกขวาแล้วก็ให้มันขึ้นตัวเมนูเร่งด่วนมา หรือว่าจะ ไปที่เมนูอะไรต่างๆ ท่านก็คงจะต้องดูหลายวิธีนิดนึงนะคะ การใช้ hotkey ต่างๆนะคะ hotkey การเซต รูปแบบการเซตสไตล์สไตล์บางท่านอาจจะไม่เคยใช้นะคะ สไตล์คือการทำรูปแบบที่กำหนดทิ้งไว้ แล้วก็เราสามารถหยิบมาใช้กี่ครั้งก็ได้ รูปแบบที่ว่ายกตัวอย่างเช่นตัวสไตล์นี้เราเซตไว้ให้เป็นตัวหนาตัวเอียงตัวขีดเส้นใต้นะคะเซฟไว้เป็นสไตล์ที่1เราก็สามารถเอากลับมาใช้โดยที่ไม่ต้องคอยเซตตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ทุกครั้งก็จะลดเวลาในการทำงานไปนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านก็อาจจะกลับไปดูนิดนึงว่าตัวสไตล์เนี่ยใช้งานยังไงนะคะคงไม่ต้องลึกลับซับซ้อนไม่ว่าจะเป็นการ add style modify style อะไรพวกนั้นคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ แล้วก็การจัด format ทั่วไปนะคะเช่นตัวเอียงตัวหนานะคะการใช้คีย์ลัด ยกตัวอย่างนะคะซึ่งท่านก็ไปเดาๆเอาแล้วกันว่าเดี๋ยวจะเป็นการบอกข้อสอบกันเกินไปนะคะ คีย์ลัดที่ใช้เยอะๆนะคะคีย์ลัดที่ใช้เยอะๆพวก Ctrl S ก็คือ save Ctrl C ก็คือ copy Ctrl V ก็คือ จับวางอะไรเงี้ยนะคะง่ายๆนะคะ